มีช่วงหนึ่งที่แฟนบอลทั่วโลกครับต่างสงสัยว่าทำไมเอ็มบัปเป้ถึงดูจะเหมือนสูญเสียพลังเร่งสปีดระดับตำนานของเขาไปแม้ว่าเขาจะยังคงเร็วอยู่แต่ความเฉียบคมที่ทำให้แฟนบอลต้องลุกขึ้นยืนดูเหมือนจะจางหายไปครับน้องเป้ยิงไป 44 ประตูในซีซั่นสุดท้ายกับปารีสแซงต์แชร์แมงพาฝรั่งเศสเข้ารอบรองชนะเลิศยูโรก่อนย้ายเข้าสู่เรอัลมาดริดสโมสรในฝันของน้องแต่ทว่าในช่วงท้ายของเวลาที่เขาอยู่ในฝรั่งเศสและแม้แต่ช่วงแรกในสเปนการเล่นของน้องเป้ไม่ได้มีจังหวะที่ทำให้ทั้งโลกหันมามองเหมือนแต่ก่อนแต่เมื่อความมหัศจรรย์เขากลับมาครับมันกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับอาตาลันตาครับน้องเป้รับบอลจากบราฮิมดีอาร์ตปล่อยให้บอลไหลผ่านตัวก่อนจะซัดเสียบเสาไกลอย่างโคตรเฉียบขาดในเกมซูเปอร์คัพของสเปนกับบาร์เซโลนาน้องเป้ก็ใช้สเต็ปโอเวอร์ผ่านอเล็กซานโดบาลเดก่อนจะยิงข้ามตัวเชสนี่อย่างเยือกเย็นแล้วไม่กี่สัปดาห์ต่อมาครับก็ทำแฮตทริกใส่บายาโดลิดด้วยการแสดงให้เห็นว่าทั้งสปีดและการจบสกอร์ของเขาอยู่ครบซึ่งเมื่อน้องปรับตัวกับชีวิตในมาดริดและเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นได้ปุ๊บเอ็มบัปเป้ก็กลับมาใช้สปีดของเขาได้อย่างอิสระอีกครั้งน้องเป้นี่ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วตั้งแต่เกิดเลยครับพ่อของน้องเนี่ยเป็นโค้ชฟุตบอลชื่อวิลฟริดส่วนแม่ของเขาชื่อเฟซ่ารามารีเป็นอดีตนักกีฬาแฮนด์บอลซึ่งตรงนี้แหละครับทำให้เขามีพันธุกรรมที่ช่วยเขาเป็นนักกีฬาที่มีประสิทธิภาพสูงตั้งแต่เด็กครับโดยเรื่องนี้ดร.เดวิดลันครับนักวิจัยด้านชีวกลศาสตร์กีฬาแห่งมหาวิทยาลัยแบล็กเก็ตอธิบายว่าความเร็วของเอ็มบัปเป้มาจาก 2 องค์ประกอบหลักนั่นคือความยาวก้าวและความถี่ก้าวด็อกเตอร์ครับพบว่าน้องเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการวิ่งเร็วกว่าแนวรับคู่แข่งแม้ว่าทั้งสองเนี่ยจะออกตัวพร้อมกันนั่นหมายถึงว่าการมีช่วงก้าวที่ยาวกว่าปกติมันทำให้น้องเนี่ยสามารถสร้างแรงขับเคลื่อนมหาศาลได้ในช่วงออกตัวครับอดีตผู้ช่วยโค้ชของโมนาโกเนสันคาเดล่าครับได้จำว่าเอ็มบัปเป้ซ้อมเป็นครั้งแรกเนี่ยปี 2015 สิ่งที่ทำให้เขาประทับใจไม่ใช่แค่ความเร็วครับแต่เป็นวิธีที่น้องเป้ใช้มันครับโดยโค้ชเนี่ยบอกว่าผมว่าน้องเป้เนี่ย ดูรู้จังหวะที่ต้องเร่งสปีดฝีเท้าเพื่อทำลายแนวรับและน้องมันรู้ว่าควรเร่งจังหวะเมื่อกองหลังเสียจังหวะในช่วงแรกของอาชีพครับเอ็มบัปเป้ถูกมองว่าเป็นตัวริมเส้นแต่มีอยู่หนึ่งเกมครับที่เปลี่ยนมุมมองของโค้ชไปโดยสิ้นเชิงนั่นคือเกมที่โมนาโกเจอกับปารีสในปี 2016 ครับเอ็มบัปเป้ถูกจับมาเล่นหน้าคู่กับวากนาเลิฟและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้โมนาโกบุกชนะ 2-0 นั่นทำให้โค้ชเริ่มเห็นว่าน้องเป้สามารถเล่นเป็นกองหน้าคู่ได้ซึ่งนี่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเพราะว่าหลังจากนั้นครับน้องก็ได้จับคู่กับราดาเมลฟาวเกาในซีซั่นที่พาโมนาโกคว้าแชมป์ลีกเอิงและทะลุถึงรอบรองชนะเลิศในแชมเปี้ยนส์ลีกความเร็วของเอ็มบัปเป้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือครับแต่เป็นอาวุธที่ถูกใช้อย่างแม่นยำหนึ่งในตัวอย่างที่ดีสุดคือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรือใบสีฟ้าในปี 2017 ซึ่งเขายิงประตูสุดเฉียบจากการวิ่งตัดแนวรับเข้าไปจบสกอร์นี่เป็นจังหวะที่ถูกฝึกฝนมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสนามซ้อมแน่ๆตอนย้ายไปปารีสในปี 2017 ด้วยค่าตัว 180 ล้านยูโร น้องเป้ถูกจับไปเล่นทางกราบขวาเพราะว่ามีเนย์ม่าร์และคาวานี่อยู่แล้ว แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์ลีกแต่จำนวนประตูของเขาลดลง จนน้องเป้นะครับให้สัมภาษณ์ว่าที่โมนาโกเนี่ยผมเล่นตรงกลางผมอาจจะต้องวิ่งสั้นๆ และก็จบประตูแต่ที่ปารีสผมต้องวิ่ง 65 เมตร แล้วก็ต้องยิงประตูหลังจากนั้น ซึ่งพูดตรงๆเลยครับ มันเหนื่อยกว่าเยอะ
ฟุตบอลโลก 2018 ณ วันนั้น เอ็มบัปเป้กลายเป็นปรากฏการณ์โดยเฉพาะในเกมกับอาร์เจนตินาที่เขาวิ่งทำลายแนวรับอาร์เจนตินาด้วยความเร็วสูงสุด 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งการระเบิดสปีดแบบนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของเอ็มบัปเป้ไปอยู่ในตัว แม้ว่าน้องจะขึ้นชื่อเรื่องความเร็วครับ แต่ภายหลังน้องก็เริ่มจะเรียนรู้ที่จะชะลอตัวเองลงบ้าง โค้ชอย่างโปเชตติโน่นะครับเคยฝึกให้เขาควบคุมความเร็วเมื่อเข้าใกล้กรอบเขตโทษเพื่อให้มีความแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ครับเอ็มบัปเป้ยังเริ่มเรียนรู้ที่จะเคลื่อนที่แบบไม่ต้องเร่งสปีดตลอด เขาใช้การชะลอเพื่อหลอกแนวรับหรือแม้แต่ถอยลงต่ำเพื่อดึงกองหลังขึ้นมาก่อนจะเร่งสปีดใส่ในจังหวะที่แนวรับไม่มีโอกาสตั้งตัว การเปลี่ยนแปลงของเขาครับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในซีซั่นสุดท้ายกับปารีสเมื่อน้องเป้ถูกจับมาเล่นเป็นศูนย์หน้าเต็มตัวภายใต้การคุมทีมของลุยส์เอนริเก้น้องเป้ต้องรับบทบาทที่มากกว่าการเป็นตัวริมเส้น และต้องเข้าทำประตูมากขึ้นแทนที่จะเป็นตัวแค่พาบอลเมื่อเอ็มบัปเป้ย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดเขาต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องลีกใหม่หรือสไตล์การเล่นใหม่แต่ยังรวมไปถึงบทบาทในสนามที่แตกต่างจากเดิม ตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับปารีสเขาคุ้นเคยกับการเล่นเป็นตัวรุกฝั่งซ้าย หรือในบางครั้งก็เป็นกองหน้าตัวเป้าในระบบที่ต้องปรับตัวให้กับเขาโดยเฉพาะแต่ที่มาดริดการเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นอาณาเขตของวินิซิอุสอยู่แล้ว นั่นทำให้น้องเป้ครับต้องเรียนรู้การเล่นบทบาทใหม่ที่เน้นการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษมากขึ้น ซึ่งตามข้อมูลจากทอมวิลเลียมและมาร์คเครีแห่ง The Athletic ครับเอ็มบัปเป้ได้พัฒนารูปแบบการเคลื่อนที่ของตัวเองให้เหมาะสมกับเกมของเรอัลมาดริดน้องเป้เริ่มเคลื่อนที่ไปในช่องว่างระหว่างเซนเตอร์แบ็กและแบ็กข้างของคู่แข่งมากขึ้นรวมไปถึงการวิ่งทะลุแนวรับเพื่อรับบอลจากเพื่อนร่วมทีม ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีโอกาสทำประตูมากขึ้นในระบบของคาร์โล อันเชลอตติ การปรับตัวของน้องเป้นะครับยังเห็นได้จากจำนวนครั้งที่เขาวิ่งเข้าไปรับบอลในกรอบเขตโทษ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่น้องยังอยู่กับปารีสที่น้องครับมักจะเล่นแบบดึงจังหวะหรือรอรับบริเวณริมเส้นมากกว่า นี่จึงเป็นสัญญาณว่าน้องกำลังเปลี่ยนจากผู้เล่นริมเส้นที่ใช้ความเร็วไปเป็นกองหน้าที่เน้นการจบสกอร์แม้ว่าความเร็วจะเป็นจุดเด่นของน้องเป้มาตลอดครับแต่เอ็มบัปเป้เองก็เริ่มรู้วิธีใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ใช่แค่การวิ่งให้เร็วที่สุดแต่เป็นการเลือกใช้สปีดให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ตอนนี้น้องเป้ไม่ใช่แค่พุ่งทะยานไปข้างหน้าโดยไม่มีจุดหมายแต่เลือกจังหวะที่จะเร่งเครื่องหรือผ่อนแรงให้เหมาะกับเกมซึ่งดรเดวิดลันนะครับอธิบายจากวิดีโอการเล่นของเอ็มบัปเป้ในช่วงหลังๆพบว่าน้องมีการเล่นที่เปลี่ยนท่าทางการวิ่งที่แตกต่างจากเดิมเวลาวิ่งน้องจะโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยซึ่งช่วยให้สามารถเร่งความเร็วและหยุดได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอีกทั้งยังมีความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลันซึ่งช่วยให้น้องครับสามารถสร้างพื้นที่ว่างให้ตัวเองในการยิงประตูได้ดีขึ้นสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นจากแผนที่ความร้อนการสัมผัสบอลหรือ heat map ในแต่ซีซั่นของเขาข้อมูลจาก The Athletic ครับชี้เห็นว่าตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปัจจุบันน้องเป้ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่เขาใช้งานวิ่งในสนามมากขึ้นจากเดิมที่มักจะอยู่ทางซ้ายตอนนี้เขากลายเป็นผู้เล่นที่เคลื่อนที่ไปในกรอบเขตโทษสร้างโอกาสจบสกอร์ได้บ่อยและการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับนั่นคือเอ็มบัปเป้เริ่มเล่นเป็นกองหน้าที่เข้ากรอบเขตโทษบ่อยขึ้นมากกว่าการเป็นตัวริมเส้นที่คอยลากบอลเข้ามาเองโดยสถิติจาก Skill Corner ครับแสดงให้เห็นว่าอัตราการวิ่งเข้าไปทำประตูจากการเปิดบอลของเขาเพิ่มขึ้นจาก 23% ในซีซั่นก่อนมาเป็น 22% ในซีซั่นนี้ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าน้องเป้กำลังปรับตัวให้เป็นนักบอลที่จบสกอร์จากลูกครอสได้มากขึ้น ในเกมที่เรอัลมาดริดชนะเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไป 3-1 ใน UCL รอบเพลย์ออฟ เอ็มบัปเป้ได้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของเขาในฐานะกองหน้าตัวเป้าอย่างแท้จริง สถิติและผลงานของน้องเป้ในเกมเมื่อวานนี้มันบอกอย่างชัดเจนครับ สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษศัตรู 9 ครั้ง โอกาสยิง 7 ครั้งตรงกรอบ 5 ยิงเป็น 3 ประตู สร้างสรรค์โอกาสได้ 2 ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้สำเร็จ 2 รอบ ความเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของอันเช่และสไตล์การเล่นของเรอัลมาดริดที่ต้องการให้น้องเป้เป็นตัวจบสกอร์ที่อยู่ในกรอบเขตโทษมากขึ้นไม่ใช่แค่เพียงใช้สปีดพาบอลขึ้นหน้าก็เท่านั้น แม้ว่าอายุของน้องเป้จะยังไม่ถึง 27 ปีนะครับแต่เป้ก็กำลังปรับตัวให้เข้ากับเกมของตัวเองในแบบที่นักเตะระดับโลกทุกคนต้องทำเมื่อพวกเขาเริ่มเข้าสู่ช่วงกลางอาชีพ การใช้สปีดแบบวิ่งทะลุทุกสิ่ง อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาอีกต่อไปครับ แต่สิ่งที่เพิ่มให้เขานะครับนั่นคือความสามารถในการอ่านเกมและเลือกใช้สปีดให้เหมาะสม น้องเป้เริ่มถอยลงต่ำมาช่วยสร้างเกมมากขึ้นในบางจังหวะแต่ก็ยังมีความสามารถในการพุ่งไปข้างหน้าเพื่อทำลายแนวรับเหมือนเดิม นอกจากนี้ครับน้องยังเรียนรู้การเคลื่อนที่เข้าไปในกรอบเขตโทษบ่อยขึ้น เพื่อเปลี่ยนตัวเองจากผู้เล่นริมเส้นที่ต้องการสร้างสรรค์โอกาสเอง เป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ที่สามารถเล่นร่วมกับทีมได้ดีขึ้น แน่นอนครับว่าความเร็วของน้องเป้จะลดลงตามธรรมชาติเมื่อเขาอายุมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากผู้เล่นสปีดสูงคนอื่นๆครับนั่นคือน้องเป้กำลังพัฒนาตัวเองให้เป็นมากกว่าผู้เล่นที่พึ่งพาความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่กำลังกลายเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบขึ้นทุกวัน ขอบคุณข้อมูลจากทอมวิลเลียมและมาร์คแฮร์รี่เลยครับที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงพัฒนาการของน้องเป้ได้อย่างลึกซึ้ง และแน่นอนว่าอนาคตเส้นทางของเขายังไม่จบลงเพียงเท่านี้ แฟนบอลทั่วโลกยังคงรอดูอยู่แหละครับว่าน้องจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนกับสโมสรเรอัลมาดริด